สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนพับใบเตยสำหรับไหว้พระหรือว่าใส่แจกันตกแต่งบ้านค่ะ ใช้ใบเตยสามใบสำหรับทำเป็นก้านค่ะ จะใช้สองใบก่อนนะคะ วางซ้อนกัน เสร็จแล้วพับเฉียงมาลักษณะแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงก็พับเฉียงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ จากนั้นก็เอาอีกอันนึงวางลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วก็เย็บ ต่อไปให้เราตัดใบเตยความยาว สามจุดห้า นิ้วค่ะ ตัดเอาก้านแข็งตรงกลางออกค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงกลางจะใส่เป็นใบเตยสีเขียวอ่อน พับเป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ วางลงไปตรงกลาง จากนั้นก็เย็บค่ะ เสร็จแล้วใช้เป็นสีเขียวเข้ม ใส่ข้างๆ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายอย่างละอันนะคะ จากนั้นก็ใส่ตรงกลางสีเขียวอ่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ด้านข้างสองอันค่ะ เราจะทำลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ตรงกลางทั้งหมดห้ากลีบค่ะ ใส่กลีบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะพับใบเตยดอกกุหลาบค่ะ เวลาพับดอกกุหลาบเราจะเลือกใช้เป็นใบเตยใบเล็กๆนะคะ เพื่อให้ได้ดอกที่ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ ปลายเหลือประมาณนี้บิดมาด้านหลังแล้วก็พับทบไปนะคะ ปลายที่เหลือม้วนไปกับก้าน จากนั้นก็เย็บค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดอกกุหลาบลงไปตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บนะคะ เราก็จะเอาใบเตยมาอีกใบหนึ่งนะคะ เอาด้านโคนขึ้นค่ะ ตัดปลายให้แหลมขึ้นค่ะ ตัดใบเตยออกประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาใบเตยที่เราตัดปลายแหลมไว้ซ้อนไปด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วก็เย็บติดกับปลายที่เราพับไว้ค่ะ ด้านโคนก็ตัดให้เท่ากัน จากนั้นบีบใบเตยเข้าหากันค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใช้ยางสีเขียวมัดลงไปค่ะ แล้วก็เอาใบเตยมาพันตรงยางนะคะ ปลายที่เหลือพับทบเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กกดลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ